ครับสวัสดีครับเจอเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูเตาขนมครกสี่หัวตัวนี้เป็นของลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นใส่เบ้าขนาดสิบสาม สิบสามหลุมครับเป็นเบ้าเล็กขนาดเก้านิ้วครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเข้ามาเลยทั้งสี่หัวแล้วก็สั่งให้ทางร้านประกอบต่อรองไฟให้ไปเลยอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยครับต่อพ่วงให้เสร็จเบ็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพามาลองแก๊สว่า ต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลย ตัวนี้เป็นถังแก๊สปิกนิกนะครับถ้าเป็นเตาจากทางร้านจะสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบว่าถังแก๊ส จะเล็กหรือใหญ่ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับลองเลย
ขอคุยอันนึง
มาหัวที่สองครับ เตาชุดนี้สี่หัวจะใช้เป็นหัวเร่งแรงดันสูงนะครับถ้าใช้เป็นแรงดันต่ำเพราะเวลาเราอัดแก๊สเข้าไปแก๊สมันจะอัดฉีดเข้าช้าถ้าเป็นทางถ้าเป็นเตาตั้งแต่สามหัวสี่หัวก็จะใช้เป็นหัวเร่งแรงดันสูงนะครับโอเคมาชมการปรับไฟถ้าอยากเบาแล้วก็ ไฟหัวแก๊ส ซี สามสิบ สามารถปรับได้ปรับไฟได้สองวงฝั่งซ้ายมือผมก็คือตัวนี้จะเป็นไฟวงในถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดไว้ไฟวงนอกก็เปิดฝั่งขวามือจะเป็นไฟวงนอกครับ โอเคถ้าเราอยากได้ไฟเบาแล้วก็ปรับที่วงแหวนครับปรับให้ไฟมันเบาลง อ่าปรับไฟวงในคลายวงแหวนออกนิดนึงแล้วก็เบาไฟคลายแล้วก็เบาครับ เดี๋ยวสังเกตว่าไฟมันก็จะนิ่งลงเบาลงเป็นสีฟ้าอ่อนไฟก็จะเบาสามารถปรับได้เลยนะครับ นี่เหมือนกัน คลายวงแหวนแล้วก็ เบาไฟลง โอเคครับสังเกตได้เลยสองหัวฝั่งนี้จะเป็นไฟสีฟ้าและอ่อนเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือไฟแรง เหมือนเดิมครับแล้วก็คลายวงแหวนปรับอากาศออก แล้วก็เบาไฟตัวนี้ลง คลายแล้วก็เบาไฟครับ โอเคครับดูตัวนี้นี่เหมือนกัน โอเคเราจะสังเกตไฟทุกตัวเลย ไฟก็จะเบาลง ครับก็จะประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเตาทำขนมครกตั้งแต่หนึ่งหัวถึงสี่หัวสามารถสอบถามได้ทั้งเพจ Facebook เตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่าง